อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงที่ถ้าเป็นลูกค้าเรา จะได้ช่วยคนอื่นด้วย
ช่วยยังไงอะครับ
ก็เพราะว่าเวลาที่ทุกคนเป็นลูกค้าออมสิน มันทำให้เราได้ช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนได้ลืมตาอ้าปาก ช่วยคนให้ผ่านวิกฤตไปได้ และช่วยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของใครหลายคน ดีขึ้น
ขอบคุณธนาคารออมสิน
ขอบคุณลูกค้าออมสิน ขอบคุณค่ะ
ใช้บริการเราเท่ากับช่วยสังคมนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม